สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาขาการท่องเที่ยวและบริการ พี่ชื่อพี่เวฟนะคะ สาขาการท่องเที่ยวและบริการชั้นปีที่ 2 ค่ะ วันนี้นะคะก็พิเศษมากๆเลยนะคะ เรามีสัมภาษณ์นักเรียนทุนนะคะ จากประเทศกัมพูชา นั่นคือพี่พลอยค่ะยินดีต้อนรับค่ะ มาจากประเทศอะไรนะคะ
มาจากประเทศกัมพูชาค่ะ
กัมพูชาเนาะรู้สึกไงบ้างคะ
โอ้ยรู้สึกดีมากๆค่ะที่ได้มาเรียนอยู่ที่นี่
กี่ปีแล้ว
3 ปีละ
ได้กินอะไรของไทยบ้าง
โอ้ยเยอะแยะมาก
ชอบอะไรที่สุด
ตอนแรกกินปลาร้าไม่เป็นแต่ตอนนี้อะชอบปลาร้าที่สุดในโลกเลย
เออ แล้วจะห่อกลับไหม
ถ้าจะห่อกลับได้ก็ห่อกลับแบบกลับไปแบบเยอะๆเลยจะฝากแม่ฝากพ่อฝากพี่น้องด้วย
โอเคค่ะ เรามาแนะนำตัวก่อนดีกว่าพี่พลอยค่ะ แนะนำตัวให้น้องๆรู้จักกันเลย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวตุลามนนะคะ ชื่อเล่นชื่อพลอย ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 3 สาขาการท่องเที่ยวและบริการคณะบริหารธุรกิจนะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิค่ะ
พี่พลอยค่ะเว็บถามหน่อยทำไมพี่พลอยได้มาเรียนที่ประเทศไทย
อ๋อ ที่ได้มาเรียนที่ประเทศไทยคือตอนแรกพี่แบบสอบชิงทุนมาเรียนที่นี่แล้วก็พี่จะเลือกเรียนประเทศไทยนะคะเพราะว่าพี่ชอบสาขานี้แล้วก็พี่รู้ว่าเออประเทศไทยอะเป็นประเทศที่แบบการท่องเที่ยวอันดับหนึ่งแบบนี้อะพี่ก็เลยตัดสินใจมาเรียนอยู่ที่นี่
ซึ่งมันเลิศมากการท่องเที่ยวของประเทศไทยใช่ไหม
ใช่ ใช่
อ่ะอะไรคือแรงบันดาลใจให้เรียนการท่องเที่ยว ด้วยความชอบส่วนตัวอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ คือพี่อะเป็นคนที่ชอบแบบการแบบการไปเที่ยวแบบ adventure หรืออะไรแบบนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะพี่เป็นคนที่มีความฝันอยากเป็นcabin crew หรือ flight attendant นี่แหละ คือแบบ อะไร
อะไรอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าอะไร
ลืมลืม เออ
คิดดีๆ
แอร์โฮสเต
แอร์โฮสเตส
สเอ้ ย
คุณผู้ชมคะตอนนี้
ลืมภาษา
นักเรียนทุนของเราอองนะคะ
ใช่
เป็นแอร์โฮสเตส
ใช่คือพี่อะชอบอาชีพนี้ตั้งแต่แบบรู้ความได้อะก็ชอบเลยตั้งแต่
อืม ก็คือตั้งแต่เด็กเลย
ใช่ตั้งแต่เด็กอะคืออยากเป็นแอร์โฮสเตสมากๆแล้วก็รู้ว่าถ้าอยากเป็นแอร์โฮสเตสอะเราต้องถ้าเราเรียนวิชานี้อะจะมีการ relate กับงานแบบแอร์โฮสเตสอะไรประมาณนี้
แล้วก็ง่ายกว่าด้วยฝากถึงน้องๆที่สนใจมาเรียนสาขานี้หน่อยพี่พลอยน้องๆที่เขาสนใจอยู่
ฝากถึงน้องๆที่อยากมาเรียนสาขาการท่องเที่ยวและบริการของเรานะคะคือสาขาของเราอ่ะไม่ใช่แค่แบบไปเก็บเส้นทางหรือไปแค่ค่ะ ด้านการท่องเที่ยวอย่างเดียวนะคะคือเราจะมีแบบการไปฝึกฝนในการทำงานอยู่ในโรงแรมด้วยเพราะว่าเรามีคำว่าบริการเราจะได้เรียนทั้งสองวิชาคือกับการท่องเที่ยวแล้วก็กับการให้บริการอื่นๆเช่นโรงแรมอะไรประมาณนี้นะคะถ้าน้องๆคนไหนสนใจนะคะ มาเรียนได้เลยพี่ๆต้อนรับเส มอนะคะ
ที่สำคัญสาขาเราสามารถทำงานได้หลากหลายด้วยเนาะพี่พลอยเนาะ
ใช่ หลากหลายมากเปิดธุรกิจเที่ยวของตัวเองก็ได
เช่นอะไรบ้าง อ๋อก็ได้
้ การทำงานบนเครื่องบินก็ได้
ข้าราชการก็ได้
ใช่
อ๋อโอเค
เยอะมาก
น้องๆนะคะคนไหนสนใจนะคะสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 พฤศจิกายนนี้นะคะในรอบ portfolio ประกาศผลพร้อมกันวันที่ 15 ธันวาคมนะคะสมัครได้ที่เว็บไซต์ regis.cpru.ac.th ค่ะหรือสมัครได้ที่เว็บไซต์ของคณะบริหารธุรกิจได้เลยใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะขึ้นมาให้ตรงนี้นะคะ ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง โอเคพี่พลอยสำหรับวันนี้นะคะบทสัมภาษณ์พิเศษสนุกมากถึงว่าจะเป็นคลิปที่สั้นๆแต่ว่าน้องๆได้ความรู้เยอะจะเป็นคลิปที่สามารถประกอบการตัดสินใจให้น้องๆได้อีกอย่างหนึ่งพี่พลอยค่ะประทับใจที่สุดในสาขาการท่องเที่ยวและบริการคือ
คือเราไม่ได้เรียนแค่อยู่ในห้องเราได้ออกไปนอกห้องด้วย
ออกไปเรียนข้างนอกคนเดียว
ไม่ใช่
ไม่คือเราเรียนทั้งทฤษฎีแล้วก็
ใช่
ปฏิบัติจริง
ปฏิบัติจริงด้วย
โอเคนะคะคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปที่ตอบโจทย์น้องๆนะคะแล้วก็สามารถให้น้องๆเนี่ยประกอบการตัดสินใจได้ว่าสาขาการท่องเที่ยวและบริการเนี่ยดียังไงอย่าลืมนะคะสมัครได้ที่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยและเว็บไซต์บริหารธุรกิจโดยตรงค่ะสำหรับวันนี้พี่เบสและ
พี่พลอย
ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ